บางซ้ายหนึ่งอยู่แดงกับหลงเปรี้ยว หนึ่งอยู่น้ำ
เงินนำครับ
เอาคู่ต่อไปเด็กสวน
น้ำเงินนำครับตอนนี้ โอ้โห น้ำเงินยังนำอยู่ครับ แดงมากินไปอีกแล้ว
อ้าวพอตาเครื่องไอ้เจี๊ยบรถหน่อยจะได้หัวขาดแล้วก็ BT 20นะครับมาสมัครด้วยนะครับ7650
โอ้แชร์ด่วนๆครับพี่ฉัดนะฮะดอนทองสวัสดีด้วยนะครับ
Open start อ้าวสตาร์ทเครื่อง
พีรกรขอบคุณมากครับ
นี่กินข้าวหม้อเดียวกัน
เอาแล้วนะครับ
เราได้มาดู
ฝากแชร์ด้วยนะครับพี่ๆทุกท่านนะฝากแชร์ด้วยนะครับมันครับนะฮะแล้วก็การแข่งขันรุ่นนี้ต่อเนื่องครับรุ่นนี้ต่อเนื่องครับ
สตาร์ทเครื่อง อ้า
สนามโล่งมากครับ
ว
บางซ้ายหนึ่งอยู่แดงกับหลงเปรี้ยว หนึ่งอยู่น้ำ
เงินนำอยู่ครับน้ำเงินนำอยู่ครับ น้ำเงินนำครับ
เอาคู่ต่อไปเด็กสวน
น้ำเงินนำครับตอนนี้โอ้โห น้ำเงินยังนำอยู่ครับ แดงมากินไปอีกแล้วแดงกินไปอีกแล้ว ว้าว สุดครับ เดี๋ยวดูครับเดี๋ยวดู
น้ำเงินเข้า
น้ำเงินเข้าครับโอ้โห
ไร้สองแดงหลงเปรี้ยวเข้านะครับน้ำเงิน
สุดยอด หลวงเปรี้ยวเข้าไปครับหลวงเปรี้ยวเข้าไปครับ มันจริงครับคุณผู้ชมนะฮะมันจริงครับ
เปรี้ยวเข้า คู่ต่อไปเด็กสวนที่สองครับอยู่แดง เดี๋ยวไม่ไว้สองอยู่น้ำเงิน เสียงพวกไล่ สองอยู่น้ำครับ
โอ้โหมันครับมันครับมันมากครับคุณผู้ชมนะบอกได้เลยทีเดียว แชร์ด่วนๆให้เพื่อนๆได้เห็นกันด้วยนะครับ แชร์แล้วครับนภันขอบคุณมากครับนภัน
คู่นี้ครับเตรียมตัวเลยนะครับเดี๋ยวต่อจากคู่นี้นะครับปอปาลงนิดหนึ่ง
มหาชิอยู่หรือเปล่าครับมหาชิช่วยแชร์ลงกลุ่มให้ด้วยนะครับ
ปอปาลงนิดเบอร์หนึ่งอยู่แดง บางซ้ายสองอยู่น้ำเงิน
FC ตั้มนพเก้าครับนี่โอ้โห พี่ๆทุกท่านนะครับฝากด้วยแล้วกันนะฮะ เพจดีเจไก่ไลฟ์สดนะเป็นเพจใหม่นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น
เอาละครับ ตอนนี้ทั้งคู่กำลังแฝงหาอยู่ นะครับเด็กตัวทีมสองครับอยู่แดง
ฝากแชร์ให้ด้วยครับฝากแชร์ให้ด้วยนะครับ
ยิงลูกไหลเบอร์สองไม่ยังยับอยู่น้ำเงิน
นี่แชร์แล้วครับหนุ่มนะฮะเจือไทยครับ
ต่อจากคู่นี้บางซ้ายสองครับพบกับปอปาลุงนิดหนึ่งเตรียมตัวด้วย
มันมากครับนะฮะสำหรับรุ่นนี้ครับแชร์ด่วนๆเลยนะฮะ
เดี๋ยว เราชมกันยาวๆเลย
และฝากกดติดตามด้วยนะครับ บางขุนเทียนชัดครับขอบคุณนะฮะเสือลายครับ
เอาละครับ พร้อมแล้วสตาร์ทเครื่องไปเลย
มาดูคู่ต่อไปครับ
นะครับพร้อมแล้วสตาร์ทเครื่องได้เลย คู่นี้ครับกำลังจะปล่อยเด็กสวนทีมเบอร์สองครับอยู่รองน้ำแดง
เด็กสวนทีม
ส่วนเหลืองลูกไร้สองอยู่น้ำเงิน